ฉันต่างหากล่ะคือตัวจริง
แนวนี้นะคือตัวเองนะคือตัวปลอมเราไม่คุยกับนายแล้ว
วาเนล
ไม่ต้องมาเรียกเรา
มีเรื่องจะบอก
มีอะไรเหรอ
อ้าวบอกว่าไม่คุยไม่ใช่เหรอแม่ฉันอุ้มฉันอยู่แล้วแกเห็นไหม เงอ แกร้องไห้ไปก็ไม่มีใครสนใจแกหรอกไอตัวปลอม ไว้ใครร้องไห้ได้เหมือนวาเนลมากกว่ากันเป็นตัวจริงโอเคไหม
ได้เลย
เอาละตาฉันละ ว้าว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 
งั้นเรามาแข่งหัวเราะกันใครหัวเราะได้แบบไวที่สุดคนนั้นคือตัวจริง
ได้เลย
ไม่ใช่ตาเราแล้ว
บททดสอบของแม่ก็คือใครกล้ามใหญ่กว่าคนนั้นคือวาเนลตัวจริง
นี่ค่ะหนูมีกล้ามมาเริ่มเพิ่มถึกบึกค่ะ
หู
คุณแม่ค่ะ
วาเนลใจเกเร
หนูมาแล้วค่ะ